สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์โบ้คำซุย ที่ซึ่งเราจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเบ่งบานยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญและใกล้ตัวมากๆ นั่นคือการทำสมาธิเพื่อการเยียวยาและฟื้นฟู ในชีวิตประจำวันของเรา หลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้า ความเครียด หรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ความรู้สึกเหล่านี้อาจจะสะสมอยู่ในร่างกายและจิตใจของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว จนกระทั่งมันเริ่มส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเรา การทำสมาธิจึงเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้เราได้กลับมาดูแลตัวเองจากภายใน ช่วยให้เราได้หยุดพักจากความวุ่นวาย และได้เชื่อมต่อกับความสงบที่อยู่ในตัวเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจากไหน หรือกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ ฉันขอเชิญชวนให้คุณเปิดใจ และลองทำสมาธิไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะต้องทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ หรือต้องมีประสบการณ์มากก่อน เพราะการทำสมาธิเป็นการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ฉันขอแนะนำให้คุณหาพื้นที่ที่เงียบสงบ ที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย และผ่อนคลาย อาจจะเป็นห้องนอนของคุณ สวนหลังบ้าน หรือแม้กระทั่งมุมเล็กๆในที่ทำงานของคุณ จากนั้นจัดท่าทางให้สบายที่สุด ไม่ว่าคุณจะนั่งบนเก้าอี้ นั่งขัดสมาธิบนพื้น หรือนอนลงบนเตียงก็ได้ทั้งนั้น สิ่งสำคัญคือให้ร่างกายของคุณรู้สึกสบาย ไม่เกร็งหรือตึงจนเกินไป ปล่อยวางทุกสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ ปล่อยวางความกังวล ความกลัว หรือความคาดหวังต่างๆ เพียงแค่ให้ตัวเองได้อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจ และอยู่กับความสงบ ตอนนี้ลองสังเกตสิ่งรอบตัวคุณ มองไปรอบๆห้อง มองดูสีสัน มองดูรูปร่างของสิ่งต่างๆ สังเกตแสงที่ส่องเข้ามาในห้อง สังเกตเสียงที่ดังอยู่รอบตัวคุณ อาจจะเป็นเสียงรถ เสียงนกร้อง หรือเสียงลมที่พัดผ่าน จากนั้นลองหันความสนใจมาที่ร่างกายของคุณ สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย หรือตึงเครียด คุณรู้สึกร้อนหรือเย็น รับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านั้น โดยที่ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลง เพียงแค่สังเกตและรับรู้ ตอนนี้ค่อยๆหลับตาลงอย่างนุ่มนวล ถ้าหากคุณรู้สึกไม่สบายใจที่จะหลับตา คุณสามารถลดสายตาลงต่ำ มองไปยังพื้น หรือมองไปยังจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ เมื่อคุณหลับตาลงแล้ว ลองสังเกตลมหายใจของคุณ หายใจเข้า หายใจออก สังเกตความรู้สึกของการหายใจ ไม่ต้องพยายามควบคุมลมหายใจของคุณ เพียงแค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้มันหายใจเข้า หายใจออกอย่างอิสระ ถ้าหากจิตใจของคุณเริ่มวอกแวก เริ่มคิดถึงเรื่องอื่นๆ นั่นเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องกังวล เพียงแค่รับรู้ว่าคุณกำลังคิด แล้วค่อยๆดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า ให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังหายใจเอาความสงบ ความสุข และความผ่อนคลายเข้ามาในร่างกาย ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังหายใจเอาความเครียด ความกังวล และความเหนื่อยล้าออกไปจากร่างกาย หายใจเข้า ความสงบ หายใจออก ความเครียด หายใจเข้า ความสุข หายใจออก ความกังวล หายใจเข้า ความผ่อนคลาย หายใจออก ความเหนื่อยล้า ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าจิตใจของคุณเริ่มสงบลง ร่างกายของคุณเริ่มผ่อนคลาย ให้คุณยังคงหลับตาอยู่ และหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากเท้าของคุณ รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่เท้าของคุณ อาจจะเป็นความรู้สึกสัมผัสกับพื้น ความรู้สึกอุ่นหรือเย็น ความรู้สึกตึงหรือผ่อนคลาย สังเกตความรู้สึกเหล่านั้นโดยที่ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลง เพียงแค่สังเกตและรับรู้ จากนั้นค่อยๆเลื่อนความสนใจขึ้นมาที่ข้อเท้าของคุณ รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ข้อเท้าของคุณ จากข้อเท้า เลื่อนขึ้นมาที่น่องของคุณ รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่น่องของคุณ จากน่องเลื่อนขึ้นมาที่หัวเข่าของคุณ รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่หัวเข่าของคุณ จากหัวเข่าเลื่อนขึ้นมาที่ต้นขาของคุณ รับรู้ถึงความรู้สึกที่ต้นขาของคุณ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆเลื่อนความสนใจขึ้นไปทีละส่วนของร่างกาย จากขาไปยังสะโพก ไปยังหน้าท้อง ไปยังหน้าอก ไปยังหลัง ไปยังไหล่ ไปยังแขน ไปยังมือ ไปยังนิ้วมือ ไปยังคอ ไปยังใบหน้า ไปยังศีรษะ ในขณะที่คุณสแกนร่างกายของคุณ ถ้าหากคุณพบเจอความเจ็บปวด ความตึงเครียด หรือความไม่สบายใดๆ ให้คุณหยุดที่ส่วนนั้นสักครู่ และส่งความรัก ความเมตตา และความเข้าใจไปยังส่วนนั้น จินตนาการว่าคุณกำลังส่งแสงสีทองที่อบอุ่นไปยังส่วนนั้น แสงสีทองนี้จะช่วยเยียวยา และผ่อนคลายความเจ็บปวดและความตึงเครียด บอกกับตัวเองในใจว่า ฉันรักและยอมรับร่างกายของฉัน ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำงานอย่างหนักเพื่อฉัน ฉันขอโทษ ถ้าฉันเคยทำร้ายร่างกายของฉัน ฉันจะดูแลร่างกายของฉันให้ดีที่สุด ให้คุณจินตนาการว่า คุณกำลังยืนอยู่ในสวนที่สวยงาม สวนแห่งนี้เต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส ต้นไม้เขียวชอุ่ม และเสียงนกร้องที่ไพเราะ แสงแดดอ่อนๆส่องลงมาบนตัวคุณ ให้ความอบอุ่นและความสบาย ในสวนแห่งนี้ คุณรู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลายและเป็นอิสระ คุณเดินไปตามทางเดินในสวน สัมผัสความนุ่มนวลของหญ้าใต้เท้าของคุณ สูดกลิ่นหอมของดอกไม้ สัมผัสลมที่พัดผ่านใบหน้าของคุณ ในขณะที่คุณเดินไป คุณพบกับบ่อน้ำใสสะอาด คุณมองลงไปในบ่อน้ำและเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง ภาพสะท้อนนั้นไม่ได้เป็นภาพของคนที่เหนื่อยล้า เครียดหรือเจ็บปวด แต่เป็นภาพของคนที่เข้มแข็ง กล้าหาญและเต็มไปด้วยความหวัง คุณยิ้มให้กับภาพสะท้อนนั้น และพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันคือคนที่เข้มแข็ง ฉันคือคนที่กล้าหาญ ฉันคือคนที่เต็มไปด้วยความหวัง ฉันสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ จากนั้นคุณเดินต่อไปจนกระทั่งคุณพบกับต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ต้นนี้แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาและความร่มเย็น คุณเดินเข้าไปใต้ต้นไม้และนั่งลงพิงลำต้น คุณรู้สึกถึงพลัง ความมั่นคงของต้นไม้ คุณหลับตาลงและจินตนาการว่า คุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังของธรรมชาติ คุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังของจักรวาล คุณหายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกว่า พลังงานบริสุทธิ์กำลังไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคุณ พลังงานนี้จะช่วยเยียวยาและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของคุณ บอกกับตัวเองในใจว่า ฉันคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ฉันคือส่วนหนึ่งของจักรวาล ฉันมีพลังและความสามารถในการเยียวยาตัวเอง ฉันมีพลังและความสามารถในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ เมื่อคุณรู้สึกพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้น และกลับมาสู่ปัจจุบัน เมื่อเราได้สำรวจร่างกายและจิตใจของเราอย่างละเอียดแล้ว ในตอนสุดท้าย เราจะมาสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ และนำความสงบนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ตอนนี้ค่อยๆขยับร่างกายของคุณเบาๆ ขยับนิ้วมือ ขยับนิ้วเท้า ขยับแขน ขยับขา ยืดเส้นยืดสายเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายของคุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เมื่อคุณพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ กลับมาสู่ปัจจุบัน กลับมาสู่ห้องที่คุณอยู่ รับรู้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจของคุณ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณรู้สึกสงบ ผ่อนคลายหรือสดชื่น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ให้คุณยอมรับความรู้สึกนั้น และขอบคุณตัวเองที่ได้สละเวลามาทำสมาธิ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการทำสมาธิเป็นการเดินทางที่ส่งพลัง ที่จะช่วยให้เราได้กลับมาดูแลตัวเองจากภายใน ช่วยให้เราได้หยุดพักจากความวุ่นวาย และได้เชื่อมต่อกับความสงบที่อยู่ในตัวเรา เราได้เรียนรู้ว่า ร่างกายของเราเป็นเหมือนวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องดูแลและทนุถนอม เราได้เรียนรู้ว่า จิตใจของเราเป็นเหมือนสวนที่สวยงาม ที่เราต้องเพาะปลูกและดูแลรักษา และเราได้เรียนรู้ว่า เราทุกคนมีพลังและความสามารถในการเยียวยาตัวเอง ฉันหวังว่าการทำสมาธิในวันนี้ จะช่วยให้คุณได้ค้นพบความสงบและความสุขที่อยู่ในตัวคุณ ฉันหวังว่าคุณจะสามารถนำความสงบนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับความท้าทายใดๆ จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีพลังและความสามารถที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคได้ จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงรักตัวเอง และจงให้โอกาสตัวเองได้เติบโตและเบ่งบาน ความสงบที่คุณได้พบในวันนี้ จะเป็นแสงสว่างที่นำทางคุณไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและความหมาย จงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข